สวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปตั้งค่า EA นะครับ ตั้งค่า EA Crazy Farm Gold and Lot Advanced EA นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ เวอร์ชันล่าสุดที่ให้ไปนี้ เนื่องจากคนขอใช้งานเข้ามาเยอะมากจนผม ไม่มีเวลาตั้งค่านะครับ ก็คือมันก็เลยส่งช้าหน่อยนะ มันก็เลยส่งช้าหน่อย ก็เลยหาวิธีการที่ให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้เลือกง่ายๆ แล้วก็ผมตั้งค่าง่ายๆนะครับ ก็คือสรุปผมจะเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันไฮบริดแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่ายอดเงินเนี่ยอยู่ในช่วงของ max risk นะครับไอหน่วยลงทุนมันจะก็จะเป็น max risk นะครับ ก็คือจริงๆมันก็คือหน่วยลงทุนเดียวกันแหละครับ แต่เพียงแต่ยอดเงินมันต่างกันนะครับ แต่ถ้าเกิดยอดเงินอยู่ในช่วงของถ้ายอดเงินอยู่ในช่วงของ medium risk นะครับ ก็หน่วยลงทุนมันจะกลายเป็น medium risk แล้วก็จะ เป็นดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เป็น growth exponential นะครับ ใช้ การทบของเงินทุนกับตัวหลอดเนี่ย ไปตาม balance นะไปตาม balance ที่เติบโตที่มันเป็น plan ของ medium risk นะครับ อ่าส่วนอันที่ มันจะมี medium risk กับ low risk นะครับ ส่วน low risk นะครับ low risk นะครับ low risk ก็อ่า max risk to low risk หมายความว่า ถ้าเกิด range ของ balance นะครับ อยู่ในช่วง max risk นะครับ มันจะกลายเป็น max risk นะครับ ก็คือหน่วยลงทุนที่ต่ำที่สุดก็จะได้แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ถ้ามันขึ้นเป็น medium นะครับ ก็จะยังจะเป็นหน่วยลงทุน medium อยู่ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นเป็น low มันก็จะกลายเป็น low risk แล้วก็จะเป็น low risk ยาวเลยนะครับ เป็น low risk ก็คือตามขั้นต่ำของ low risk เลย แล้วก็จะเงินก็ถ้าโตขึ้นน่ะ มันก็จะใช้ low risk ตลอดไปเลยนะครับ มันจะกลายเป็น ไฮบริดนะครับ เป็นไฮบริดนะครับ คือด้วยความที่ผม กังวลเรื่องความเสี่ยงมากๆนะครับ เพราะว่า ผมผมเป็นห่วงเรื่องความเสี่ยง เพราะว่าผมเป็นนักควบคุมความเสี่ยงเนาะ เพราะฉะนั้น ผมจะแนบ สารของผมด้วยนะ ไปในอีเมลนะครับ ให้ทีมงานแนบ คำเตือนของผมนะ แล้วก็แนบ เกี่ยวกับ เรื่องของจรรยาบรรณเกี่ยวกับเรื่องของ เงินทุนที่ถูกต้องนะครับ ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการตั้งค่า EA เวอร์ชันใหม่นี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูการตั้งค่านะครับ อ่าเราเลือกเวอร์ชันไหนก็ได้นะ เลือกเวอร์ชันไหนก็ได้ที่ที่คุณต้องการเลยนะครับ แล้วก็พอเลือกมา อ่าถ้าผมส่งไปเป็น ไมโครเนาะมันก็จะถูกตั้งค่า Gold เป็นไมโครอยู่แล้วนะครับ ก็เลือกไปหากราฟ Gold Micro มานะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ แต่ถ้า เปิดกราฟ Gold Micro มาแล้วก็วางนะครับ ตัวข้างบนนี้นะครับคือ ที พี นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันถ้าไปปรับนี่ก็ มันมันอาจจะ ผิดพลาดได้นะครับ มีการคลาดเคลื่อนได้นะครับ อ่ะตัวนี้ ตัว close all เนี่ยนะครับ close all เนี่ย ตอนนี้ผมตั้งเป็น no Cutloss ไว้นะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็น no Cutloss ไว้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ Cutloss ยอดเงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดมันติดลบ ยอดเงินเท่าไหร่คุณก็กรอกไปได้เลยนะครับ อยู่ที่พอร์ตของคุณเลยนะ อยู่ที่พอร์ตของคุณเลย ถ้าจะเปลี่ยน balance เริ่มต้นก็แจ้งมาได้นะครับ ก็แจ้งมาได้นะครับ อ่า ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็แค่ ถ้าเกิดว่าอยากจะปิดนะครับ อยากจะปิด สั่งให้ปิดก็คือ Cutloss นั่นแหละครับ เพราะว่าถ้า Cutloss แบบเวอร์ชั่นที่ผมใช้อยู่มันมันยากนะ มันยากก็เลย เอาเป็นเวอร์ชั่นง่ายๆ ตามที่ผมได้วิเคราะห์ risk plan ไว้ให้นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการติดลบเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำก็คือ max ไปเลยนะครับ max ไปเลยของ risk plan นะครับ อย่างเช่น medium risk ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ max drawdown นะครับ หรือถ้าใครใจถึงก็ปล่อยปล่อยเลยนะครับ ถ้าเชื่อมั่นใน back test นะ ก็ปล่อยเลย แต่ว่ามันยังไม่พลาดเลยนะครับใน run มาถึงทุกวันเนี้ย back test ถึงล่าสุดเนี้ยก็ยังไม่พลาดเลยนะ ต่ำกว่าดาวต่ำกว่าที่ที่ back test ด้วย แต่ว่าทีเนี้ยเราเป็นนักควบคุมความเสี่ยงเนาะ ก็ประมาณการไว้เนาะ ประมาณการไว้ว่า max drawdown ก็คุณต้องพิจารณาแล้วว่ามันมีความผันผวนมากเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะพิจารณา cut loss หรือหยุดนะครับ หรือหยุด หยุดแล้วก็น่าจะพักก่อน หรือว่าจะ run ต่อหรือจะพักก็ได้นะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างแคร์เรื่องความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆแล้วไปอ่านสารที่ผมส่งไปล่าสุดได้นะครับ โอเค ส่วนถ้ามีออเดอร์ติดและต้องการจะถอนนะครับ ต้องการจะถอน แล้วไม่อยากให้ออเดอร์ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปการเคลียร์ออเดอร์อีกทีหนึ่งนะครับ การเคลียร์ออเดอร์อีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันยาวไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ